สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สวัสดี มื้อนี้ปีใหม่ไปหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องต่อจากคลิปที่เฮาไปหาเห็ดหั่นแหละเนาะ ไปหาเห็ดมากอะ ได้เห็ดมาซำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องว้าว แต่ก็ในในในถุงยางเนาะ
ในทงยางอย่างมันผ่อนจับแหงบ่ได้
แม่ งั้นเดี๋ยวเอาขึ้นไปเห็ดมาทางหน้าก็ได้เนาะ
เป็น
เห็นอยู่ นี่ก็เป็นเห็ดเนาะพี่น้องนี่หน้ากระตานี่ก็เป็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง ซึ่งหน่อไม้นี่ปีใหม่สิต้มเนาะเห็ดก็สิแกงแกงกินเดียวนี่บ่บ่
แกง แล้วแต่เจ้า
เห็ดนี่เฮาสิล้างเนาะ
ล้างไว้ก่อนเนาะ
เออบางเทื่อก็ล้างไว้บางเทื่อก็แกงกินแลง
เพราะว่ามันอันนี้นะ
เพราะว่าตอนนี้ปีใหม่เมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อยแห้งแบบว่าถ้าสิแกงกินตอนนี้คือสิบ่ไหว
กินแกงได้อยู่แต่ว่ามันสิกินบ่แซ่บเนาะเฮา
อืม เฮาสิเอามาเอาเห็ดเฮามาล้างไว้เนาะพี่น้องล้างไว้แกงกิน หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้แถวลงเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้บ๊อบบี้ตัดตีนเห็ดก่อน
อยากมุ่นบ่ได้มันอยากเน่ามันออกเครื่องเลยนะ
บ่แม่นบ่ได้ออกเครื่องมันนะนี่
บ่ไปหากัน
บ่ได้ญาติกัน
เฮ็ดเฮ็ดอันหยัง กิน
เห็ดเพิ่นทัง
กินได้บ่
เออ
กินอยู่เอาสิ
เห็ดถ่าน
อยู่หน้าเขาออกมาเจ้า
บ่ออกนะเฮาบ่มีป่า น้ำต้นไม้บ่ได้บ่ออกออกบ่หลายออกน้ำหน่อย ทำไม แน่จะได้แกงบ่เด้อโตะเด้อจังได
แกง
หน่อไม้นี่บ่
แกงใส่เห็ดบ่ แกงแม่ เฮ็ดบ่เห็ด
เป็นกล่อง
โอ้ยหน่อไม้ จับแก
อ่ะให้บ๊อบบี้ให้บ๊อบบี้เป็นคนตัดตีนเฮ็ดเดี๋ยวปีใหม่สิเป็นคน
นี่ดอง
สอมหน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง
นี่มี
เออ โลตอนกูไปกูลงมีเอ็ด
ลงใส่
กูลงมีกูก็เล่นกูไปเอาคืนลงอยู่ดง
มันมาบ่ลง
เออ ก็บ่ไกลปานใดหรอกลงค่ะแค่ไหนแต่บ่ไกล มาพักผ่อนแล้วก็ อันเดียวลงมีกูก็แล่นก็ไปเอา เนี่ยไป สิซ้อม
มองมองบนทางมึงหายบ่
ต้ม
อ่ะ
มันทานตัวใด
เฮ็ดพอ
อันเอ้ย
มองหน้าคู่ก่อน
บ่มี
ผู้ชายเนี่ย
โอ้บ่ได้หา
อ่าเบาเช้าเดี๋ยวนี้ว่าค่าไฟมันแพงขึ้นไปเปิดพัดลมอีแหละ
บ่ได้หาแต่ว่ามัน บ่มี
ครับมึงแน่ได้เมื่อบ้านบ่พอ
ค่าไฟเท่าไหร่
แปดสิบปลายเอาในอีบอบอีกสิบพัน พี่ดื้อ ห้องนับใส่เงินปะเตียวบ้านนี่ปะเตียวปากสีอันนี้ก็นับใส่เลย บอกเช้าเดือนนี้นี่ว่าค่าไฟแพงไปเปิดพัดลมมาอยู่นอกอยู่หน้า
จะเฮือน
สาม
สามเฮือนก็สามร้อยปลายเนาะ สองร้อยปลายสองร้อยแม่นต่อ
เออสองร้อยไปเกือบสามร้อย
อืมเดือนหนึ่ง
บอที่มา
ถือก็แพงว่ะ
บอสำหรับอันนี้มันก็แพงอยู่เพราะว่า เพอปกติเราบ่เคยเสียปานส่ำนี้นะ ปกติค่าไฟเสียแต่ร้อยร้อยปลาย พอมันพอมันฮอดสามร้อยมันพังเบิ่งว่าสามร้อยค่ะมันน้อยแต่ว่าถ้าเทียบใส่แต่ก่อนค่ะมันมันก็แพง ถ้าถ้าเราฟังแต่ว่าสามร้อยมันก็บ่แพง โอ้ยจักหน่อยก่อนกินข้าวแล้วก่อน
เอ้ย
ตอนนี้เราก็ เนาะพ่อแม่พี่น้องล้างเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เปิดก่อนสุสะ
หืมหืมหืม
อืม
โอ้
มันพิธี
เกี่ยวกับจ่าได้เด้อ
เอ้ย
นี่ ได้เฮ็ดในดอกหนึ่ง แต่ว่าเผาเผาไปเผาไปเปิดน้ำมัน
ไป มันสิเปิดเองทุเรียนเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะได้กินเนาะ
ไปเปิดคลิปกับบาวซุกเนาะเปิดคลิปทุเรียน
นั่งดีๆเด้อ
ดังดีๆเฮาสิดักแล้วกันหนึ่งเนาะตอนทำอีว่าสิว่าสิเอาไว้กินแดงนั่นแหละ ก็เลยเออหนึ่งกินตอนนี้เด้ออีซ่าเนาะ
ผู้ช่วยเจ้าสิบ่ได้กินอยู่โรงเรียนเนาะใช่ป่ะ
จงป้าไว้
ช่วงที่กินพร้อมหน้าพร้อมตา
ได้กินอยู่ดอกกินบ่เบิดดอก วิธีดักเฮ็ดก็ประมาณนี้
ไปให้แล้วกิน เออคือว่าได้เฮ็ด
ยังก็
บางดอกก็บ่ได้ออกได้เฮ็ดจังซั่นจ้ะ
เออ ต้องล้างหลายๆน้ำเฮาก็เบิ่งสิเอาน้ำมาแช่อีกน้ำมาแช่ตัวนี้ ทางผัก
เอ้ยเฮ็ดกันเลย
ใส่นี่
ใช้น้ำได้บ่
เออใส่น้ำเลย ว่าเฮาแช่ไว้นะเฮา มันจังสิล้างออกง่ายสำบายสุด
แล้วบอกเอาซ้ำใหญ่
นี่ก็ใหญ่ก็ดี บ่ขอดบ่เต็มสามดอกสามหน่อย ไปหาเนาะไก่กระสาวจันหาไก่จันตัว ไปกับมันสองคนคนหลายหลายอยู่ในนี่ หาเขี่ยหาเพื่อสิได้ดอกหนึ่งเด้อดู
ปานนั้นเขาขายน้อยหนึ่งก็แพงมา
อืมตอนนั้นเขาขายหน่อยหนึ่งก็ว่าแพง
เบื้องต้นก็หาที่
หาเพื่อสิได้ดอกหนึ่งได้พ่อพี่น้อง ปานนั้นเห็น เขาเห็นเขาขายแถวแคมทางนะ
บ่เอาเนาะ
สิบพัน น้อยเดียวนะ จักหรอ บ้านเฮามีเฮาก็บ่ซื้อเฮาก็พอได้มาหากินเองจังซี่แหละ ถ้าบ้านเฮาแนวของบ่มีเฮาก็ซื้อ
คือเฮ็ดปวกว่านเฮาหาบ่ได้เนาะ
อืม ที่ปลวกบ้านนี่หาบ่ได้ซื้อกิน
หายแล้วล่ะ
หาหยัง
อืม
ไผ
มึงเออหายแล้วเนาะ
หาแล้ว ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องใส่หวดแล้วเดี๋ยวเราสิเอาไปค้างเนาะ ไปค้างกันเลย ค้างแล้วก็เฮ็ดแจ่วแล้วบัดมันสุก
เลี้ยงแม่เจ้าได้เอาเด้อ ไม่เลี้ยงตู้เจ้าอีก
อืม ใส่หวด จูไผ่
โอ้ยบ่ส่งสีใหม่ขอบสวิงกู
เฮ็ดหยังคะแม่
มันเนาะ มันน้อยขอบสวิง
เออ
ก็ได้ไปสอน
พอได้ไปสอนมันน้ำขึ้นเนาะ
ไปสู้ก่อน
คอยได้จะไปสอน
ก็ได้ไปสอน
ตอนนั้นเขาก็เจ็ดการ
โอ้เฮ็ด เอ้ยสอนแล้วก็เฮ็ดเสียของข่อยหั่นแหละกับหมู่เจ้าได้เฮ็ดของข่อยเสีย
เฮ็ดให้มันไหลลงนะแล้วก็จีอ้าไปดุดมือไหลหนาไหลแฮะ
ตัวนั้นกับหมู่เจ้าหั่นแหละเฮ็ดเสีย
มึงไปสานใหม่ไม่แม่กู น้องพ่อพี่น้องตอนนี้บ๊อบบี้เพิ่นกระปรุงแล้ว
จะทราบตัวนี้บ่
เออ
เออใส่ซาบแล้วก็เศร้า
กระด้างดีนะ
เออใส่จ้า เกลือซับถึงว่าใส่
เออปลาไปเหือจอยแน่ คันเฮากินบ่เฮากับปลาแบ่งปลาไปอีนุกเนี่ยอีนุกมันเห็นมันอยากกิน
หนุกมันมีใส่อยู่หน้าบ่
บ่มันไปหาคือกันหั่นแหละมันเห็นมันก็น่าจะอยาก
โอ้ยมันก็ได้แหละนะหาของมาจับ
แล้วอีหยังยังสิตกลงใหม่เลย
เอาต้มก็ใส่น้ำไม่ได้ป่ะ
เออปรุงอันนี้ก่อนก็ได้ปรุงก่อนก็ได้ ปรุงให้อีแม่แล้วอันน่ะ
ปรุงหันแล้วปรุงเพราะมันห่อนได้ใส่เกลือถึงใส่ได้
ใส่เกลือ เออหนึ่งเฮ็ดเนาะพี่น้องใส่แป้งนัวนิดนึง
อีหนุกมันไปกับ
ก็ได้
ไปกับแม่มันสปิกแล้วไหลอันน่ะผู้ที่เข่งกับตาแม่
แบบนี้
เฮ็ดปวก การนำมันมีไผใดมีแต่สปิกขนาดใดคนเดียวเข้าไปนำกันเขายังบ่ได้
เนี่ยผู้ใดขอหมู่มันเนี่ยเฮ้ย
เออผู้ใดขอหมู่มันก็ได้
เอามา
ขอหมู่บ่เอิ้นหมู่ก็ได้ได้
เอาแล้วก็เอาแล้วเอาเก็บแล้วแล้วก็แบ่งให้เขาหั่นแหละแล้วก็แบ่งกัน โอ้ยแซ่บบ่ได้บ๊อบชีบเบิ่งค่ะ
อืมพาไป
แซ่บบ่
อืม
อืมหอยข่อยเด้อ
ขึ้นน้ำกันแล้ว
อืม
เอาซีเม็ดนี่นะก่อน
จับบ่ได้มันหอนได้ปะตักโหลดบ่
ได้แบ่งนี่ต่อกัน
เอาไปเบิดซ้ำซั่นบ่
ใส่เขียนใส่บ่วง
เออ พอละ
มีจ้อยบ่
เออ ได้ผดบ่เรากินคนเดียวได้เรากินได้ผด อ่ะใส่จานตัวนี้ อืม หอยข่อยเด้อตัวนี้
เอามาเอามา
กัดคำที่อีบ่ขึ้นกัดคำที่สองที่สาม ซาบดิด
โอ้ยบอกได้ล้างเลยนี่
บ่อุ่นก่อนบ่
เอาบ่บ่
อุ่นก่อนครับยัง
บ่กินมาแซ่บ
<laughs> อุ่นก่อน
อ๋อ
อุ่นกินว่าแซ่บอีโดว่าแต่เก่าออมฮอนๆ
มันหอมมันบ่แซ่บ
ว่า ว่า
อันนี้บ่แม่นมาขี้ข้านมันบ่แซ่บ
ขี้ข้าน ว่าอุ่นอุ่นบ่แซ่บแต่เก่าว่าของอ่อนๆแล้วอุ่นแซ่บ
บ่ข่อยบ่มักกินของหอม
บุย บุยบุยบุย
ซิมหอยเด้อพี่น้องนี่
บุยบุย
ซิมหอย
อีโด
อื
เป็นอย่างไรรสชาติ
ม แซ่บหอม
แซ่บบ่
แซ่บก็ หอยหาซื้อ
กูมีคำไปหล่ออีโดนะ ของหอนบ่แซ่บ
เอ้าก็มันก็บ่แซ่บ ไปนำคนมัก
เดี๋ยวไปเล่าสู่เอ๋ยจอยฟังแรงเอ๋ยจอยเขาบอกใครอีบ๊อบเอาออมไปอุ่นมันว่าออมหอนบ่แซ่บมันวะ
บ่แซ่บอันนี้หมด
อืมคืออะไร ออกแล้วไหม มาเด้อพ่อพี่น้องกินต่อเด้อ
สมบ่ปีมมาจากไส
อุ้ยมีแต่หมุดแม่เอ้ย
อ่ะหมดขึ้นขึ้นมาได้
หมุดเต็มอยู่ กินหนึ่งหนึ่งเฮ็ดกับอ่อมเฮ็ด
อืม จักจังไรเนาะคือเห็ดเนี่ย
ขึ้นบ่
คือเห็ดเนี่ย
บ่นึกว่าคือสี
คันเฮ็ดเนี่ยกูก็บ่มักปานใดนะ
เออพออยากกินข้าวแล้ว
มาเด้อ
กินไปจะแซ่บบ้างไหมครับ
ว่าแม่งไปใส่ซะ
อืม
จ้ะไปแล้วไปใจ
กูมักเฮ็ดคือ
ไปหลังเห็ดดอกยานแง่เนี่ย ดู
มันมันแง่เฮ็ดนี่
อีปี้ดอกอันน่ะ
อีโดเลยบอกว่าแง่แง่
ดอกดำๆค่ะอีปีมันด่างกูยังเห็นคามือกู
คิดว่าว่าน่าดู
เดี๋ยวกินไหม
กูอยากของเขาแห้ง
หืม
อืมอ้อมเฮ็ด
เขาว่ากินขี้อันนี้กินขี้ห้อยเดือนนี่
เบื่อ
อืม
หอยเดือมันกินเฮ็ดเบื่อ
อืม
มันอยู่ในเฮ็ดเบื่อมัน
บ่หมายถึงบ่าปกติค่ะ
มันกินเฮ็ดเบื่อเฮ็ดอีหยังสุเฮ็ดนางผา
เฮ็ดนางพระเลย
โอ้ยเฮ็ดนางผาซื้อมาแต่ไสอีก
มันเห็ดบวกเว้ย
บ่แม่นบ่มีเฮ็ดปวกพอดอก
เออให้สีกระเดือง
โอ้ดีใจนะคุณยาย
เฮ้ยบ่กินยังไง มึงไว้
นี่แม่เกะนี่แม่
ถ้ากินน้ำดังลูก
มันมีแนวมันกินทำไมที่แต่เห็ด
อืมบ่กินเห็ด
มากินของสันต่ำ เงยกินได้มาจากกัด
มันต้องกินปลากินอิหยังไป
อืมต้องกินแต่ของอยู่น้ำ
มาอันพ่อหรือบ่
มาเด้อพ่อพี่น้องจักหน่อยก่อนนะ
นี่
ไอ้กูกินกูยังมักแค่ถึง
บ่ได้เฮ็ดพอว่ะ
บ่มีเห็ดเพาะพอดอก เห็ดเพาะบ่มี
มันไปหาเฮ็ดนี่ต้องไปคนหนึ่งสองคนเนาะมันจังแบบว่า จังสิพ้อกันน่ะนะคือว่าเห็นเฮ็ด
อืมมันก็ไปสองคน
อันเห็นเฮ็ดเป็นหมู่คือว่าไปหลายคนก็ได้คนละดอกสองดอกเนาะ
โอ้ขันให้ขากันนะ
กินให้กินบางอย่าง
จำได้กับเพชรได้ไหม
ก็หาดอกบ่ขึ้นจะสุกใส่ถาจับใส่มือบ่
อืมให้ทาน
อืม
อืม
อืมดอกนี้ก็ขึ้น
ขึ้นค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข่ามันขึ้น
อืม
ให้ธรรมดากับ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้อีแม่แกพ่อเดี๋ยวน้องหอยพี่น้องบาซุกกับพ่ออย่างถึงเฮ็ดขึ้นมันมีทั้งเฮ็ดขึ้นมีทั้งเฮ็ดบ่ขึ้นน้องหอยพี่น้องนี่แต่ว่า
ขึ้นไปเป็นหยัง
มันมันซ่าดีนะกินแบบมันซ่าได้ดีนะบอกว่าถือเลย
คือกินขายเนาะ
เออคือกินไข่ไข่กินข่าแก่ๆนั่นแหละน้องหอยพี่น้องเฮ็ดอันนั้นมันสิขึ้นเฮ็ดอิหยังก็แม่
ค่ะ
เฮ็ดข่าเฮ็ดย่างค่ะมันมาขึ้น
เออเขาเอิ้นนี่ขาขาขึ้นเนาะ
อืม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อหอยพี่น้องค่ะถึงจะก็อย่าลืมกดไลค์เด้
ขาคือ เออมา
อ